สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะ
วันนี้เรามาไขความลับกับภารกิจอันใหญ่หลวงของทักษิณชินวัตรนะครับ กับเกมกอบกู้พรรคเพื่อไทยทำไมถึงเป็นแบบนั้น เราเห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณนับตั้งแต่ได้รับการพักโทษ แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าเกมต่อรองกลับเพื่อไทยกลับไปยังพรรคเนี่ย ไม่ใช่เพื่อมาเลี้ยงหลานตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด ถูกไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องของการที่ไปอยู่กับหลานมากกว่าการที่ไป ลงผจญภัยในดินแดนที่ลงไปหาประชาชนอย่างชัดเจนเลย แต่เพื่อแบกความหวังและกอบกู้ความตกต่ำของพรรคเพื่อไทยและขั้วอำนาจเก่า ให้กลับมายืนอย่างทรนงได้ อยู่บนเวทีการเมืองอีกครั้งคำถามตัวใหญ่ๆนะครับ คือว่าอาจารย์เสรีครับทำไมนายใหญ่ถึงขั้นต้องลงมือทำเอง
ก่อนจะพูดถึงลงมือทำเองพี่ขอตอบโต้ตอบนิดหนึ่ง ถ้าบอกไม่เห็นภาพเลี้ยงหลานใช่ไหม ถ้าพี่เป็นคนในครอบครัวพี่ตอบว่าไงรู้ไหม
จะตอบว่า
มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงกันจำเป็นด้วยหรือที่เราจะต้องมาโพสต์ให้พับลิกได้รับรู้ ก็นี่คือที่ไม่เห็นไง แต่สิ่งที่เขาทำที่เราเห็นก็บังเอิญเป็นเรื่องสาธารณะ
ครับ
ถูกไหมคะอย่างเช่นไปตรวจงานอันนี้มันเป็นเรื่องสาธารณะเราก็เลยเห็น ส่วนการไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามมันก็เป็นปรากฏตัวในที่สาธารณะเขาไม่ได้ไปเลี้ยงหลานกลางถนนนี่คะเขาไม่ได้เลี้ยงหลานในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาไม่ได้ไปเลี้ยงหลาน ใน department store เขาเลี้ยงหลานอยู่ในบ้าน
อ้าวแล้วทำไมตอนที่ยังไม่กลับมาเมืองไทยยังเคยพูดอยู่ว่าโอ๊ยหลานผมเป็นอย่างนั้นหลานผมเป็นอย่างนี้เอาอ้างแต่หลานน่ะ
ก็คือเขาคิดถึงเขาก็เลยอ้าง
พอกลับมาแล้ว
กลับมาเขาต้องไม่คิดถึงแล้วไงเขาได้เจอกันแล้วเขาได้อยู่ด้วยกันแล้วอยู่กันอย่างเป็นส่วนตัว
จะมีเวลาให้หรือเปล่าเห็นคิดถึงแต่ประชาชนไง
อุ้ยเขาอยู่กลางวันกับประชาชนกลางคืนเขาไม่ได้อยู่กับประชาชนกลางคืนเขาก็อยู่กับหลานได้ใครจะไปรู้เขาจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องไปรู้เขาเหรอ
เอาไม่เห็นไม่เห็นโอเคฟังขึ้นไม่ขึ้นนะผู้ชมครับอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเชื่อ่
การนี้เอามาเรื องว่าทำไมเขาต้องมาจัดการเอง ข้อที่หนึ่ง เขาหมายมั่นปั้นมือมากว่า โครงการประชานิยมของเขาที่เคยทำให้เขาชนะการ เลือกตั้งมากี่ยุคกี่สมัยก็แล้วแต่ มันน่าจะยังมีเสน่ห์อยู่ ดังนั้นเขาจึงพูดตลอดเวลาว่า landslide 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 ใช่ไหมครับ ทีนี้ในขณะที่เขากำลังพูดอย่างนั้นอยู่ ทางนิด้าเขาก็มีการสำรวจคะแนนนิยมก่อนเลือกตั้งเป็นรุ่งช่วงๆ ผลปรากฏว่า โค้งสุดท้าย ถ้าเป็นวิ่งผลัดก็ไม้สี่เนี่ย ก้าวไกลมาแรงมาก เป็นที่หนึ่ง ดังนั้น คืนวันหนึ่ง ของการปราศัย ชายรูปร่างสูงที่เราไม่คุ้นเคย ก็ประกาศทันที ว่าพรรคเพื่อไทย จะแจกเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาทให้แก่คนไทยทุกคนที่อายุ
10,000 บาท
16 ปีขึ้นไป
เท่านั้นแหละ
นั่นก็แปลว่ามันเป็นสิ่งที่เขาพยายามส่งสัญญาว่า ตัวนี้น่าจะดึงคะแนนเสียงให้เขาได้นะคะ แต่ปรากฏว่ามันก็ดึงได้ระดับหนึ่งเขาถึงมาเป็นที่241คะแนนเสียงแพ้ก้าวไกลที่ได้151คะแนนเสียง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีปัจจัยอยู่2ประการนะครับ ประการที่1ก็คือโครงการประชานิยมของเพื่อไทยกับของก้าวไกล สูสีกันมาก สูสีกันมาก นะครับ ก็คือ คนหนึ่งค่าแรง450อีกคนหนึ่ง600ปริญญาตรี 25,000 อันนี้เท่ากันนะคะ
มันก็หนีไม่พ้นไอ้คำว่านโยบายประชานิยม
ถูกต้องอันนี้คือเขาเนี่ยถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือกันนะฮะคือพอกัน แต่พอมาถึงเรื่องตัวบุคคล ทั้งคุณเศรษฐา ทั้งคุณอุ๊งอิ๊ง ทั้งหมอชลน่าน ซึ่งถือว่าเป็นคีย์สำคัญ3คนนี้
ครับ
3คนเอาเสน่ห์มาผูกรวมกันเนี่ยนะคะ ยังไม่เท่าพิธาคนเดียว
ก็จริง
เสน่ห์พิธาแรงกว่าเยอะมาก
เขาไม่ใช่โอปป้านี่
เอาอย่างนี้สมมุติเราตัดคุณ ชลน่านแล้วเราก็ถอดเอาคุณเศรษฐาออกเหลือคุณอุ๊งอิ๊งคนเดียว ถ้าต๊อบอยู่วงการบันเทิง ต๊อบจะรู้ว่า ยามหญิงคลั่งชายจะร้ายกว่าชายคลั่งหญิง
ชายคลั่งหญิงใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องที่มีอุ๊งอิ๊งเป็นคนนำของพรรคเพื่อไทยและจะหวังให้คนแบบหลงไหลได้ปลื้มไปเทคะแนนให้ กับการที่มีคนหลงไหลพิธาและเทคะแนนให้ยังไงมันก็สู้กันไม่ได้
ต่างการต่อให้อุ๊งอิงเด็กกว่านี่เราอุ๊งอิงก็เด็กกว่าด้วยนะอุ๊งอิงเด็กกว่าพิธานะ
ต่อให้เป็นโสดด้วยอ่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้น จึงทำให้151กับ111เกิดขึ้นเพราะว่าประชานิยมคือกัน
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันเรื่องเสน่ห์พิธากับเสน่ห์ของคนที่เป็นแกนนำของเพื่อไทย สู้พิธาไม่ได้มันจึงออกมาเป็นตัวนั้น ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ถือว่าเพลียงพล้ำนะฮะ ในการเพลียงพล้ำตอนนั้นเนี่ย พูดถึงเรื่องของ เล่ห์เหลี่ยมทางด้านการเมืองเนี่ยก้าวไกลยังไงก็ไม่ทันเพื่อไทย
สู้ไม่ได้ใช่
นะคะ ก็เกิด MOU ขึ้น ในเกิด MOU ขึ้นนั้นเนี่ยเพื่อไอ้ก้าวไกลเขาก็พลาดเอง ที่เขาไปยืนหยัดเรื่อง112จนกระทั่งไม่สามารถที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีสวก็ไม่ให้
จะแก้
พรรคการเมืองอื่นๆก็ไม่ให้ คุณชาดาออกมาพูดชัดเจนคุณเลิก112เดี๋ยวนี้ผมจะเทให้เขาก็ไม่ยอมเท ไอ้เขาก็ไม่ยอมเลิกก็เลยไม่มีการเทคะแนนให้ ดังนั้นเมื่อเขาได้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเขาถือว่าโอกาสครั้งที่สองมาแล้ว แต่จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาถามว่าเขากล้าไว้ใจ ชลน่านไหมไม่
ก็ไม่
เขากล้าไว้ใจ ทางด้านของ คุณเศรษฐาไหมก็ไม่
ไม่
เขาก็พยายามจะมาพึ่งลูกสาวเขาลูกสาวเขาก็ดันมีแผล
ใช่ถึงได้แม่ถึงบอกไงยังไงแล้วไม่ให้ลูกคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเด็ดขาด
เมื่อไม่สามารถจะพึ่งพาใครได้ ตัวตึงของเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนซึ่งเป็นติ้งแทงได้คือคิดได้ แต่ในแง่ของบุคลิกหน้าตาอะไรต่างๆ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าไม่ presentable ไม่สามารถนำออกมาเสนออย่างมีเสน่ห์ได้ โอ้โหแต่พิธาออกมานี่ เสน่ห์แรงจริงๆและถึงแม้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าพรรคเนี่ยนะถูกยุบไป แล้วก็ตั้งพรรคใหม่ พิธาอันนั้นถ้าเกิดถูกเว้นวรรคเขายังมีสามหนุ่มสามมุมสามพี่น้องหล่อเหลาโปรไฟล์ดีที่จะลุกขึ้นมาเป็นโอป้าถัดไป
ใช่ใช่
อย่างนี้นายใหญ่จะนั่งเฉยได้อย่างไร
ไม่ได้แล้ว
แพ้ไปหนึ่งรอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลมีอันเป็นไปก็ไม่ได้แปลว่าพรรคก้าวไกลไม่พร้อมในการจะหาโอป้าเข้ามาแทนที่
แล้วทำไมเพื่อไทยไม่คิดจะปั้นเด็กรุ่นใหม่มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยาก ตอบถ้าเขามีก็เอาออกมาแล้ว อย่าลืมนะว่าเพื่อไทยสมัยก่อนเนี่ยเขายังเอาพวกดารา
เอ้ยเขาก็มีไม่ใช่เหรอ
เขาเอาแซมมาอะไรมา
คุณบุ๊กดนุพรมา
อาจจะแซมก็ถอนตัวไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขายังหาคนที่เทียบเท่าพิธาไม่ได้อย่าลืมนะตอบพิธาเนี่ยนะ เขาจะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่หรือว่าเขาจะพูดจาจริงไม่จริงแค่ไหนนะอาจต้องยอมรับนะหนึ่ง หน้าตาดี สอง พื้นฐานการศึกษาดีไม่ว่าใครจะสงสัยอะไรเขายังไงก็แล้วแต่แต่เขาผ่านฮาร์วาร์ดเขาผ่าน MIT นะคะเขาได้เกียรตินิยมธรรมศาสตร์เขาเป็นนักเรียนทุน นี่คือการศึกษาต่อไปนะคะ เขาเป็นคนพูดเก่งมาก เขาเป็นคนพูดเก่งมากเขาเป็นคนพูดคล่องพูดชัดพูดมีเสน่ห์
อ้อนเก่งไง
แล้วข้อถัดไป คนไทยมักจะมองว่าคนพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยเหมาะจะเป็นผู้นำ แล้วก็เสร็จแล้ว my dad what gone and the for สว I cannot set the government the รัฐบาล anyway เนี่ย
อาจารย์อย่าย้ำสิ
ไม่รู้อะตอบจะเอาอย่างนี้เหรอกับอีกคนหนึ่ง
นั่นก็คนรุ่นใหม่นะน่ะ
แต่ my gas what gone อ่ะ even we get 300 something เนี่ย
อย่าต้องพูดอย่างเขาไม่รู้เรื่องด้วยเราพูดไม่ได้เลยนะ
we cannot set the government อ่ะ อะไร คือก็ไม่รู้อ่ะแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เขายังหาคนไม่ได้อาจอย่างที่ต๊อบบอกว่าจะหาคนที่เหมือนกับคุณพิธาหรือว่าเทียบเท่าคุณพิธา พี่บอกได้เลยว่าถ้าเขาได้เขาเอามาแล้ว
ซึ่งไม่ได้แล้วก็ไม่ทันเวลา
แต่เขายังเชื่อตัวเขาเอง เขาเชื่อตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนที่วางกลยุทธ์เก่ง เขาเชื่อว่ายังมีคน ที่เป็นด้อมแดงจำนวนมาก ที่ยังคง รู้สึกสำนึกในบุญคุณเขา ต้องคงจะจำได้มีด้อมแดงคนหนึ่งถึงท่านจะโกงยังไงก็ประชาชนก็มีกิน
ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ยังเชื่อในเสน่ห์ของเขานะและในขณะเดียวกันพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาได้มาพยายามแสดงอำนาจ เขาแสดงได้สำเร็จครับ เขาแสดงได้สำเร็จ
ด้านไหน
เอ้า พอเขาเข้ามาเขาไม่อยากอยู่ในคุกเขาจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเขาทำได้ไหม
อ๋อได้แล้ว
ทำได้ในคืนวันนั้น
คืนเดียว
เขาอยากจะอยู่จนกว่าจะถึงเวลาพักโทษคือ180วันเขาอยู่ได้ตลอดไหม
ก็ทำได้ใช่
พอถึงเวลาพักโทษถึงแม้จะมีเงื่อนไขอะไรยังไงก็ตามเขาสามารถผ่านเงื่อนไขได้ไหม
ได้
พอเขาออกมาแล้วเขาบอกว่าจะออกไปไหนก็ตามถ้านอกพื้นที่ต้องขออนุญาตแต่เขาไปอย่างนี้ต๊อบคิดว่าเขาขออนุญาตทุกครั้งไหม
ไม่
เขาไปพารากอนเขาขออนุญาตไหม
แต่เราก็ไม่เห็นนะไอ้หนังสือยังไงถ้ามีเขาเอามาโชว์แล้ว
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันเป็นการพิสูจน์ได้ทันทีเลยว่า ถ้าเขาต้องการจะทำอะไรเขาทำได้แน่ๆโดยไม่มีใครมีปัญญาจะขวางเขา
ถ้าอาจารย์พูดมาแบบนี้แล้วการที่ตั้งอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมันก็แสดงว่าต้องมีนัยยะสำคัญที่จะคิดว่าจะดึงคนรุ่นใหม่เพื่อเอามาสู้กับก้าวไกลได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาไขความลับนี้กันช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ